สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับบีบีอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้นะคะเราก็โดดงานหนึ่งวันนะคะ ไม่ได้อยู่ร้านนะคะ ลูกค้าค่ะ เพราะว่าวันนี้นะคะ เราจะไปบุกห้องเจ๊แต๋วกันค่ะ เขามีของกินที่เรายังไม่เคยได้กินที่ไหนมาก่อนรู้แล้วใช่ไหมว่าคืออะไร งั้นเดี๋ยวเราไปดูกันค่ะ แต่ตอนนี้เราต้องไปรับไอ้อ้วนก่อนเนื่องจากการสื่อสารที่ขัดข้องนะคะ เราก็คิดว่าเขาเนี่ยอยู่ที่ห้องใช่ไหมเราก็มารออยู่ตรงนี้ แต่ที่ไหนได้เขารออยู่ที่ตลาดอะค่ะ เดี๋ยวเราไปหาเขากันค่ะ แล้วมารอนานนานหรือยัง
ประมาณ10 นาทีอะ
แล้วก็รออยู่ที่ห้อง เดี๋ยวเราไปเจอกันที่คอนโดเจ๊แต๋วเลยค่ะ โอเค ตอนนี้เราก็มาถึงคอนโดเขาแล้วนะคะ เขายังไม่เปิดค่ะเอ้ยเจ๊เอ๋อันนี้คือเรียวจริง เพราะว่าเราอัดสดโดยที่เราไม่ได้บอกเขานะคะ ดูสิกำลังเก็บที่นอนนะคะ หลังจากที่นอนรอนะคะ สวัสดีเจ๊แต๋ว
อะไร
มาเขินเขินวันนี้เรามีของมาให้กินด้วยแหละ นี่ นั่นก็คือ อันนี้ค่ะ ทุเรียนภูเขาไฟ เดี๋ยวเราจะมารีวิวกันว่า วันนี้หน้าตาเป็นยังไงนะคะ บอกเลยว่าลูกนี้เนี่ย แพงมาก แพงที่สุดในชีวิตเท่าที่เคยซื้อกินมาแล้วนะคะ
ทำไมทุเรียนไม่มีกลิ่นหอมอ่ะ
ไม่รู้ก็ลองดูสิ ก็ไม่เคยกินเหมือนกัน
สตางค์เอามีดให้แม่หน่อย
นี่เจ๊แต๋วเขาจะผ่าให้เรากินดูดิลูกใหญ่มากนะคะ ลูกนี้นี่ประมาณลูกนี้นี่ต้องบอกเลยว่าเกือบ5 โลนะคะ แต่เขาบอกกินได้แล้วนะวันนี้คนขายอ่ะ
กินปลาร้าส่งเครื่อง เออไม่มันไม่กลิ่นไม่เหมือนหมอนทองไอ้นี่เลยนะไม่เหมือนของใต้เลยนะไม่มีกลิ่น
เนาะแต่ถือมาก็ไม่ได้กินเหมือนกัน
สุกแต่ไม่มีกลิ่นสุกสุกเดี๋ยวพี่ผ่าให้
ดูสิ แงะแงะแงะอยากแงะอยากแงะ
อย่างเงี้ยอย่างเงี้ย
ว้าว แต่เนื้อสวยมากเลยนะ
สุกแต่ว่า
ว้า
ไม่มีกลิ่น
ว ใช่
ไม่เจอ
จากที่เราลองสังเกตการดูแล้วเมื่อกี้นะคะ มันสุกนะ เนื้อสวยมาก แต่ว่ามันไม่มีกลิ่นทุเรียนอะเหมือนแบบปกติทุเรียนมันจะต้องมีกลิ่นแบบหอมหรือ
มันจะต้องหอมไม่มีกลิ่นเลย
อะไรสักอย่างเงี้ย อันนี้คือ
แต่ว่าเดี๋ยวก่อนนะลองปอกก่อนนะ
ไม่มีกลิ่นอะไรเลย แต่ว่าสุกนะคะ
สุกงอมเลย
แต่เขาบอกว่าทุเรียนภูเขาไฟเนี่ย เขาไม่ให้กินกรอบนอกนุ่มในเหมือนทุเรียนทั่วไปนะ เขาบอกว่าต้องรอให้มันสุกเลย มันถึงจะกินอร่อย แต่ว่าเราลองเช็คดูแล้วว่ามันสุกนะ ดูซิว่ามันจะหวานสมคำล่ำลือหรือเปล่า
ครั้งเดียวลองดู
ครั้งเดียวนะคะ พอแล้ว เพราะว่าเฉพาะลูกนี้ก็น่าจะพันกว่าแล้วอะ พันกว่าอยู่แล้วแหละ เพราะว่าอันนี้เกือบ5โลนะคะ โลละ250 บาท ไม่เคยกินทุเรียนแพงขนาดนี้มาก่อนนะคะ แต่ลูกมันใหญ่มาก จริงๆ
ที่บ้านจะปอกกินกันได้ไหมนะ
ใช่ อันนี้เราซื้อ2ลูกนะคะ ลูกละเกือบ5โลทั้ง2ลูกเลย อีกลูกนึงเนี่ยเราส่งกลับพิจิตรไปแล้วนะคะ แล้วอันนี้ก็คือ1ลูกที่เราจะเอามาปอกให้ทุกคนดูกัน
เขาเรียกไงพื้นเพอยู่ที่ไหนศรีษะเกษเหรอ
ใช่ อันนี้นี่ import จากศรีษะเกษเลยนะคะ
ครั้งหนึ่งในชีวิตแล้วก็เด้
ว้าว
อครั้งหนึ่งในชีวิต
ในขณะที่เขากำลังปอกทุเรียนนะคะ อ้วน มึงไม่หยุดกินมั้งเหรอ
ข้าวเช้าไม่ไหวแล้ว
ว้าวว้าว
วันเขาโทรมาบอกแม่เขาจะมากินข้าวกับแม่
อ้วนตอนมาอ้วนบอกว่า ถ้าเกิดแม่ไม่หุงข้าวนี่คือเสียใจสุด เพราะว่าเตรียมกับข้าวมาเยอะมาก
เอาจานมาลูกคน
เรามาดูทุเรียนกันต่อนะคะ ทุเรียนภูเขาไฟ จ้าจะเป็นยังไงดอก เฮ้ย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 เห็นแล้วเห็นแล้ว ว้าว
เดี๋ยวช่วยชิมก่อน
เป็นยังไง เป็นยังไงเนี่ย
หวาน
จริงเหรอ
หวานมัน
ว้าว ถือว่า mission complete นะคะ
หวานมันหวานมัน
ว้าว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 
สมคำสมคำ
นี่จะเป็นครั้งแรกที่เรากินทุเรียนนิ่มนะคะ เพราะว่าปกติแล้วอ่ะบีจะไม่กินทุเรียนนิ่มเลย ต้องกรอบนอกนุ่มในเท่านั้น แต่อันเนี้ยเป็นกรณีพิเศษ เพราะเขาบอกว่าถ้ากิน
อันนี้ถ้ากรอบๆมันกินไม่ได้ไม่อร่อย
กรอบแล้วมันคือกินไม่ได้
ไม่อร่อย
ต้องกินแบบตอนที่มันสุกแล้ว คือพูแรกนี่คือลำบากมาก เพราะว่าไม่รู้จะแกะยังไงให้มันออกมาแบบสวยงามนะคะ ทุกคนคะ เราจะเอาอะไรให้ดูนะคะ ทุเรียนภูเท่าหน้าเราเลยอะ ภูมันใหญ่มาก ดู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  เนี่ยภูใหญ่มากเลยอะใหญ่เท่าหน้าเราเลยอะ
อิ่มแล้วเหรอลูก อิ่มอะไรล่ะแม่ หาข้าวอีกดิ
ไม่เคยเห็นทุเรียนภูใหญ่ขนาดนี้
ข้าวหมดแล้วเหรอ
ถือว่าคุ้มค่าที่เราเสียเงินนะคะ
อันนี้ซื้อมาหรือว่าทำเองอะ
ถือว่าโอเคมาก โอเคนะคะ ตอนนี้เราก็นั่งรอให้เขาผ่าให้มันเสร็จนะคะแบบ
สัญลักษณ์คือ
คืออะไรจ๊ะ
ไม่มีกลิ่น กลิ่นไม่มี
ใช่ อันเนี้ยคือข้อดีเลยแหละ เพราะว่าปกติอะถ้ามันสุกแบบนิ่มขนาดเนี้ย มันจะต้องแบบ
คนที่ชอบทุเรียนอ่ะไม่มีกลิ่นอ่ะไม่มีกลิ่นเลย
มันต้องมีกลิ่นใช่ไหม เพราะฉะนั้นอันนี้ไม่มีกลิ่นค่ะ อันนี้คือข้อดีนะคะ
ไม่มีกลิ่นเหม็นไม่ใช่ไม่กลิ่นเหม็นไม่มีกลิ่นหอมของทุเรียนเลย
ใช่ แบบไม่ได้กลิ่นเหมือนมันยังไม่สุกอะ
ได้กลิ่นไหมฝน
มันไม่ได้กลิ่นอะไรเลย แล้วก็ แต่ว่าพูอะใหญ่มาก จริงๆมันมีหลายไซส์นะ แต่ว่าที่เราได้มาคือมันเป็นแบบไซส์ใหญ่ ซึ่งถือว่าคุ้มค่ากับเงินมากเลยนะ เพราะว่า พูใหญ่มากแล้วก็เนื้อเยอะใช่ไหม แต่เรายังไม่ได้ชิมเนื้อนะ ว่ามันเป็นยังไง เพราะว่าเดี๋ยวเรา
อร่อยหวาน
รอชิมตอนแบบเสร็จทีเดียว แต่เจ๊แต๋วนี่รู้สึกว่าหลังๆมานี่เริ่มจะ ชิมไม่หยุดแล้วนะ คือผ่าไปด้วยชิมไปด้วยไม่หยุดแล้วนะตอนนี้
ก็มันอร่อยอยู่นะ
แม่ครับมันหวาน
แต่มันไม่มีกลิ่นแต่สำหรับ ยายแต๋วชอบกลิ่นมันจะหอม แต่อันนี้ไม่มีเลยใครที่แบบกลัวเหม็นทุเรียนกลิ่นทุเรียน ไม่มีกลิ่น
ตอนแรกเรายังคิดว่ามันกินได้หรือยังว่ามันสุกหรือยัง เพราะว่ามันไม่ได้กลิ่นอะไรเลยนะ เอาใส่มาในรถอ่ะก็ไม่มีกลิ่นเลยเหมือนกัน นี่เหมือนเรือเลยอ่ะ ตอนนี้นะคะ เราจะลองชิมค่ะว่ามันเป็นรสชาติประมาณไหน แต่มันไม่มีกลิ่นจริงๆนะ ไม่มีเลยอ่ะ หวานมาก อร่อยจริง หวานมากแต่ว่า มันไม่เหมือน
ไม่มีกลิ่น
มันไม่ใช่มัน ไม่มีกลิ่นด้วยหนึ่งแล้วก็ มันเหมือนกับ มันหวานคนละอย่างกับหมอนทองเนาะ มันเหมือนแบบมันเป็นเนื้อทรายอ่ะ
หวานละมุนเหรอ
แต่หวาน
ไม่มีกลิ่นมากไม่มีเลยแหละไม่มีกลิ่นออกอ่ะ
แต่ว่ามันจะเป็น เนื้อทรายอ่ะ
คนชิมก่อน
คือความแตกต่างเลยคือมันจะเป็นเนื้อทราย
ของภูเขาไฟ
เหมือนกินกะทิอ่ะเนาะมันจะมันๆหวานๆแต่ว่าจะแบบ
มันหวานแต่ไม่มีกลิ่นทุเรียน ไม่มีกลิ่นทุเรียนเลย
ไม่มีกลิ่น
ใครที่ชอบทุเรียนหอมๆไม่มีกลิ่นเลยอันนี้ไม่มีเลย
อร่อยมาก
อร่อยเนาะฝนอร่อยไหม
ไอ้ที่สำคัญนะ พูใหญ่มาก บอกเลย
ปีละครั้งพอ
แต่กินได้แค่ปีละครั้งนะคะคุณ กินเยอะกว่านี้ไม่ได้ค่ะ
แพง แพง
เสียดายตังค์ โอเคค่ะหลังจากที่เราได้ชิมทุเรียนภูเขาไฟไปที่เรียบร้อยแล้วนะคะบอกได้เลยค่ะว่า มันเป็นอะไรที่แปลกใหม่มาก คือราคาสูงนะ บีซื้อมาในราคาโลละ 250 บาทนะ ลูกที่ผ่าไปเมื่อกี้คือประมาณ4โล7เกือบ5โลเลยนะ คือเงินพันกว่าบาทของคุณนะไม่น่าเสียดายเลยอะเพราะว่ามันหวานมาก แล้วก็แบบอยากให้ลองสักครั้งหนึ่งอะมันอร่อยจริง แต่ถามว่ามันไม่มีกลิ่นเลยนะ อันนี้คือข้อแตกต่างของเขาเลย คือไม่มีกลิ่นเลย คือเราไม่รู้ว่ามันสุกตอนไหนอะตอนแรกเราเอาใส่รถมาเราก็ยังคิดว่ามันสุกหรือยังวะ มันกินได้หรือเปล่า เพราะว่าต่อให้เป็นทุเรียนชนิดอื่นอะคือกรอบนอกนุ่มในหรืออะไรกันแล้ว แต่มันก็ต้องมีกลิ่นบ้างใช่ปะแต่อันนี้คือไม่มีเลย บอกได้เลยว่าอันนี้คือ signature ของเขาเลย อยากให้ลองนะคะ เพราะว่า ไม่ถือว่าแพงอะแล้วต้องบอกว่าอันนี้นะคะ import จากศรีษะเกษค่ะ ตอนแรกเราไม่รู้นะคะ อย่างที่บอกว่าเพื่อนที่ตลาดเนี่ยเขาเป็นแบบแม่ค้าขายผลไม้อยู่แล้วใช่ไหมเขาก็ไลฟ์สดว่ามันหวานนะนู่นนี่นั่น เจ๊แต๋วจัดเลยจ้ะ บอกได้เลยว่ารอบนี้นะจ๊ะ ไม่ว่าจ้า อร่อยจริง อร่อยจริงนะคะสำหรับใครที่อยากลองนะ ก็ไปหาซื้อได้นะคะ ตอนนี้เขาเริ่มมีแบบมีทั้งขายออนไลน์มีอะไรอย่างเงี้ยก็ไปหาลองชิมดู อยากให้ลองสักครั้งนะคะ อร่อยจริงนะคะสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะ เดี๋ยวรอบหน้านะคะ เดี๋ยวจะมารีวิวอะไร คอยติดตามนะสำหรับวันนี้ บ๊ายบายค่ะ